เชื่อว่าหลายท่านเคยได้ยินเรื่องของกฎ 80-20 ของวิลเฟรโด Pareto นะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ค่ะ เราจะพาทุกคนมาดูกันค่ะว่ากฎ Pareto นี้สามารถเป็นประโยชน์กับชีวิตเราได้อย่างไรบ้างวิลเฟรโด Pareto นะคะค้นพบกฎนี้ประมาณปี 1848 นะคะ เขาเป็นนักปรัชญาแล้วก็เป็นนักเศรษฐศาสตร์ชาวอิตาเลียนที่โด่งดังมากๆนะคะ เหตุเกิดขึ้นจากการที่มีอยู่วันหนึ่งค่ะ Pareto ก็สังเกตว่าเอ๊ะทำไมต้นถั่วของเขาเนี่ยประมาณ 20%ในสวนนะคะสามารถที่จะให้ฝักถั่วที่สมบูรณ์ประมาณ 80% ได้ จากข้อสังเกตนี้ค่ะ Pareto ก็เริ่มขยายข้อสมมติฐานของเขาออกไปนะคะ แล้วก็พบว่ามันก็เป็นจริงๆในธุรกิจและในอุตสาหกรรม แล้วก็ในทุกๆเรื่องของชีวิตเราด้วย ยกตัวอย่างเช่นนะคะ 80% ของทรัพย์สินในโลกเราเนี่ยถูกครอบครองโดยคนเพียงแค่ 20%หรือผลิตภัณฑ์ในตลาดโดยส่วนใหญ่นะคะ 80% ก็อาจจะมาจากบริษัทที่ผลิตเนี่ยเพียงแค่ 20% เท่านั้นเอง ซึ่งถึงแม้ว่าจะไม่ได้จำเป็นต้องเป็นแบบนี้เป๊ะๆทุกกรณีนะคะ แต่ว่าก็สามารถจะไป apply ใช้ได้กับหลายๆเรื่องค่ะ ลองสังเกตดูง่ายๆค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ทุกวันนี้เนี่ยกำไรของเรา 80% เนี่ยมาจากลูกค้ากลุ่มแค่ 20% หรือเปล่า หรือในทางกลับกันค่ะ ยอดขาย 80% ของบริษัทเราอาจจะมาจากพนักงานแค่หยิบมือเดียวนะคะ เพียงแค่ 20% ของพนักงานขายทั้งหมดก็เป็นไปได้ ซึ่งการนำกฎของ Pareto มาใช้นะคะ จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถโฟกัสได้ถูกที่มากยิ่งขึ้นนะคะ หรือทำให้เราเนี่ยทำน้อยลงแต่ว่าได้ผลลัพธ์มากยิ่งขึ้นนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เราอาจจะโฟกัสลูกค้า 20% ที่สร้างยอด 80% ให้กับบริษัทเรามากขึ้น ดูแลเขาให้ดีขึ้นนะคะ เราก็อาจจะนำไปสู่ยอดขายที่มากขึ้น และเพื่อนๆล่ะคะ มีวิธีการใช้กฎ 80-20 มา apply ในชีวิตอย่างไรบ้างนะคะ ใครที่เคยใช้กฎนี้แล้วได้ผลอย่างไรนะคะ ฝากมาคอมเมนต์บอกกับพวกเราเอาไว้ด้วยค่ะ